เออสวัสดีครับ มีอะไรให้ผมกินไหมครับ พอดีว่า ไอ้เชี่ยเนี่ย ไอ้สัตว์โดฟามิงโก้หัวคุยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน พอดีว่าผมเดินทางมาไกลอะครับ มีอะไรให้ผมกินหรือเปล่าครับ โอ้โห ขายเหรอพี่ โอ้โห ขอฟรีไม่ได้เหรอ อะไรวะเนี่ย เอ้ย แล้วมึงยิงจังเลยไอ้ชิบหาย อะไรมึงเนี่ยโดฟา เฮ้ย แล้วนี่คืออะไรอะอันนี้เป็นหมวกอะไรเนี่ย ผมขอได้ไหม เอาเลยแล้วกันไอ้สัตว์ เออ แล้วในกล่องนี้คืออะไร เหมือนมีกล้องนะครับ เอ้ย แล้วนี่อะไรนี่ไง เฮ้ย มีผลไม้ด้วยว่ะพี่ผมขอแล้วกันนะ พอดีว่าผมหิวแล้ว เฮ้ยทำไมกินแล้วมันมึนๆวะ เฮ้ยเฮ้ย ผมรู้สึกได้ถึงพลังว่ะทุกคน หลังจากที่กินผลไม้เมื่อกี้ไปมันคืออะไรอ่ะ แล้วเหมือนเราจะได้เป็นผ้าคลุมมาด้วยนะครับ โอเคใส่ไปแล้วก็เป็นหมวกฟางว่ะ เฮ้ย ไอเชี่ยโคตรเท่ อะไรเนี่ยอยู่ๆมันมี skill มาเฉยเลยเว้ย คืออะไรโกมูโนโมโนพิสตันเมื่อกี้มึงตีกูเหรอฮะ มึงตีกูเหรอไอสัตว์เฮ้ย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 โอ้โหไอ้เชี่ยมันอึดจังวะโดฟามิงโก้ ไอเชี่ยกูจะตายแล้วไอเวร เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์ในนิ้วกลางและกดติดตามในนิ้วก้อยกันด้วยนะครับทุกคนเอออย่างที่เห็นเลยนะฮะวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาใช้ชีวิตเป็นลูฟี่หมวกฟางหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมทุกคนเออโดยการที่เราจะกินผลฮิโตะฮิโตะไปนะครับทุกคนเออถ้าเป็นตอนแรกช่วงแรกๆนี่คือมันเป็นผลโกมุโกมุใช่ไหมคือตอนนี้ผมอัพจนเวลตันแล้วมันกลายเป็นผลฮิโตะฮิโตะแล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูฟี่เนี่ยมันจะมี skill อะไรกันบ้างนะครับทุกคนไอ้เหี้ยโดฟานี่มึง กลัวส้นตีนยังวะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ฮาคิก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาไอสัตว์โอ้โหดูดิมีโคตรหลายอย่างครับทุกคนฮาคิราชันแล้วก็เป็นพวกหมัดลีโออะไรประมาณนี้เออผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกนะทุกคน onepiece กูก็ไม่ค่อยได้ดูผมก็พอรู้จักบางอย่างนะครับกูใช้ไประดับสูงสุดเลยอันนี้คืออะไรวะฮาคิราชันบวกกับหมัดลีโอเหรอไอสัตว์เจอกูแล้วมันใช้ยังไง active เชี่ยเป็นหมัดสีดำอย่างเท่ครับทุกคนมันแบบดำๆส้มๆอ่ะแล้วนี่คืออะไรวะ มันเป็นเชี่ยอะไรมาดิโอ้โหเชี่ยรัวหมัดโอ้โห รัวหมัดแบบมีฮาคิโอ้โหแต่เลือดแม่งไม่ เลือดแม่งแทบไม่ลดเลยว่ะทุกคนไอ้เหี้ยเลือดมันอึดจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุยอะไรอ่ะโดฟ้าคุยอะไรคุยอะไรอืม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  มันก็จะมีเกียร์สองเกียร์สี่อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยมันเสกได้อะไรมาใส่กูวะ ไอ้เชี่ย เกือบแตกไอ้เวนโอ้เฮ้ยมันทำอะไรมันมันเล่นได้ใส่ผมเหรอเฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยหนีก่อนหนีก่อน โคตรวุ่นวายเลยครับทุกคนโอ้โหแล้วแม่งคือแม่งจะมืดด้วยนะไอ้สัตว์แล้วกูไม่มีเตียงด้วยชิบหายแล้วจะไปหาเตียงจากไหนเนี่ยต้องหาแกะอีกเหรอวะ เราสามารถใช้ skill นี้พุ่งไปได้หรือเปล่า วัด ไอ้เชี่ยพุ่งไม่ได้โอ้โหทหารเรือตีกูคุยเถอะเอ้ยข้างหน้ามีหมู่บ้านว่ะทุกคนเฮ้ยโอเคสวยเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนนะ เฮ้ยหลบไปหลบไปมึงอย่านอนเออให้กูนอนซะนั่นแหละสวย ไอ้เชี่ยไปแย่งเขานอนเฉยโอเคตื่นมาแล้วโอเคเป็นตอนกลางวันแล้วสวยเลยมาทุกคนได้เวลาที่เราจะไปล้างแค้นไอโดฟามิงโก้และไอเชี่ยมึงทำอะไรกูไว้ไอสัตว์เฮ้ยแล้วนี่ใคร ไอตัวนี้มันคือใครอะครับทุกคนเออผมไม่รู้นะแล้วก็จะมีพวกโจรสลัดธรรมดากิ๊กก่อยนะครับโอ้โหโหเชี่ยมันแรงจังวะ เดี๋ยวนะแล้วทำไมเลือดกูไม่รีโหทุกคนดูมันเล่นได้ใส่ผมดิ โอ้โห เชี่ยอะไรมึงเนี่ยไอโดฟามันถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะต้อง มันได้เวลาแล้วครับทุกคนที่เราจะใช้เกียร์สองนะฮะ มาไอเชี่ยมันใช้ไงวะ ป๊าบโอ้ โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนว่าเราจะกลายเป็นแบบว่าลูฟี่ร่างเกียร์สองแล้วนะครับแล้วก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้คืออะไรหมัดปืนเจ็ตเหรอ อ๋อจะเป็นต่อยพุ่งออกไปนะ <laughs> มันมันดูไม่ค่อยโหดเลยวะแล้วนี่คืออะไรโอ้โห ไอเชี่ยต่อยโหดจัดผมว่าโดฟามันก็น่าจะใกล้ตายแล้วแหละครับทุกคนเราต้องรีบยัดใส่มันนะครับอยู่ไหนหืมไอเชี่ยมันเล่นได้ใส่กูควยไรควยไร มาดิ ตายไปซะโอ้โหเชี่ยอึดจังวะโอ้โหแม่งอึดจัดอืมอืมกูต่อยด้วยหมัดฮาคิควยไรควยไรควยไรทำกูไว้เหรอนี่ไง แตกไปดิ โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เรากำจัดโดฟามิงโก้ไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแม่งเอากูแต่เริ่มเลยวะ แล้วดูเหมือนว่าเราจะได้เป็นผ้าคลุมมันมานะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นกลุ่มโจรสลัดมันเหรอหรือว่าไงวะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ โอเคช่างมัน <laughs> จบไอ้เชี่ยกูชนะโดฟ้าได้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสังหารตัวอื่นดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวนะ คืออะไรอะมันยิงใส่ผมแต่มันตายเองเว้ย คือแบบว่ามันโดนฮาคิอะไรอย่างงี้เหรอผมก็ไม่รู้นะเออผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง onepiece นะไม่ค่อยได้ดู มาทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเกียร์สี่ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดู skill เพิ่มเติมนิดหน่อยนี่ skill อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ ไอเชี่ยแตกเลยทีเดียวเป็นการแบบว่าชาร์จหมัดอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าหมัดอะไรนะครับเออจำไม่ค่อยได้ดูฮะทุกคน ต่อยเดียวโหทีเดียวไงก็ตายครับทุกคนสำหรับไอ้พวกทหารเรือกิ๊กก่อยนะครับ โอ้นี่ก็เป็นแบบว่ายืดตัวเราเองแล้วก็พุ่งเข้าไปใช่ไหม โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกียร์สี่ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง โอ้มาแล้วว่าเออผมลืมบอกเลยครับทุกคนเกียร์สี่มันจะมีทั้งหมดสองร่างใช่ไหมสำหรับลูฟี่มันจะมีร่างเบลแมนกับสเน็กแมนนะครับเออ อันนี้ก็คือร่างเบลแมนนะครับโอ้โหตัวยังใหญ่เลยมี skill อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันมาดู skill แรกครับทุกคนเป็นคองกันคืออะไรวะ โอ้โห ทุกคนดูดิมันคือหมัดอะไรวะเป็นหมัดปืนช้างปะหรือว่าหมัดอะไรวะไอ้เชี่ยโคตรใหญ่แล้วถ้าเกิดผมปล่อยอ่ะจะเป็นไงวะ โอ้โหเชี่ยยังโหดครับทุกคนหมัดนี้โอ้โหสุดจัดแล้วนี้คืออะไรเป็นอ๋อเป็น Gatling อ๋อมันแบบต่อยรัวๆนะครับทุกคนเอ้ยโอเคดีดีดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ skill สามเป็นอะไรเนี่ยไรเฟิลวะครับทุกคนเป็นยังไง มีการแบบว่าเหมือนจะหมุนด้วยนะเมื่อกี้ จะบอกนะว่าต่อยไก่อะ โอ้ต่อยเหมือนต่อยเป็นลมปะวะหรือว่าไงวะ ดูไม่ค่อยออกโอเคอีก skill หนึ่งดิ เลโอบาซูก้าอืมก็จะเป็นการตบโอ้โหเจอโดฟ้าอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงจะอยู่ทุกที่เลยเหรอเฮ้ยนี่ใครอะ เอ้ยไอ้นี่หน้าตาคุ้นๆว่ะ อืมโดนไปไอสัตว์อุ้ยเชี่ยมันใช้ดาบแล้วมันเป็นฝ่ายดีหรือเปล่าวะ แล้วกูไปตีมันเอาเอาชิบหายแล้วเออกูหนีก่อนแล้วกัน โอเคทุกคนเราเปลี่ยนร่างเป็น Snake Man แล้วนะครับนี่ตัวมันก็จะเล็กลงนะครับแต่ว่าจะได้ความผิวมาเนาะหรือเปล่าวะแล้วมันบินได้ไหมเนี่ยไอ้เชี่ยกูอยากจะบินน่ะ มันมันช้าจังวะ อะไรนักหนาวะอืมโดนไปดิไอ้สัตว์โดนมา Snake Man เข้าไปแล้วนี่คืออะไร ต่อยธรรมดาหรือว่าไงวะมาดิจะเอากูอ่ะไอ้สัตว์ฮะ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 โอ้โหทุกคนไอ้เชี่ยเลือดมันไม่ลดเลยอะอะไรวะไอ้เชี่ยขี้โกงจัดเอ้า นี่มันแฝดผมนี่ว่ะ <laughs> ไอ้เชี่ยเจอแฝดลูฟี่หมวกฟาง อะไรนักหนาวะไอ้เชี่ยไม่ไหวแล้วเว้ยทุกคนกูขอเปลี่ยนเป็นเกียร์อื่นก่อนได้ไหม คุยอะไรฮะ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  มาดิไอสัตว์มาดิโอ้โหหมัดหาขีแม่งแรงกว่า skill อีกครับทุกคนอืมไอสัตว์เอาเหรอไอเย็ดแม่ มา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 ไอเชี่ยมันจะตายแล้วกูก็จะตายเหมือนกันไอเชี่ยให้มันตายก่อนเถอะคุยเลยสดคุยเลย นี่ไง โดนลูฟี่กูไปดิโอ้โหไอเชี่ยผลนี้แม่งโคตรโหดเลยว่ะครับทุกคนแล้วผมได้อะไรมานี่คือชื่อมันเหรอโดนเชี่ยอ๋อไอเชี่ยโดฟานี่เองสงสัยมันกลับมาล้างตาว่ะทุกคนเราต้องจัดให้มันหน่อยก็แล้วกันฮะมา เกียร์สี่เบลแมนเดี๋ยวมึงเจอดูเหมือนว่าเราจะสามารถ add skill เพิ่มได้ด้วยนะครับทุกคนถ้าเรากดไปที่ผลปีศาจอ้าวนี่ไงโอ้โห ไอเชี่ยมี skill อีกเยอะเลยว่ะมาเอามาให้หมดลอง skill นี้ก่อนเลยว่าเป็นยังไง อ๋อเป็นการ <laughs> เป็นการต่อยรัวๆนะครับโอ้โหมาดิมาดิไอสัตว์มาดิ ต่อเลือดโดฟาถ้าเกิดเลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะใช้ผลได้แล้วนะนี่ไง ไอเชี่ยมาเริ่มเอาได้มาเล่นกับผมนะครับทุกคนโอ้โหอะไรเหี้ยอะไรได้มันยังโหดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหเดี๋ยวนะ อืมอืมอืมโอ้โหจะตายไม่ ลูฟี่มึงห้ามตายเพราะโดฟาไอสัตว์มึงจะแพ้โดฟาไม่ได้โอ้โหหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไอ้เชี่ยแล้วแหลกด้วยนะผมว่าหมัดอันเนี้ยครับทุกคนไอหมัดคองกันเนี่ยแม่งใช้แล้วแบบสะใจสุดแล้วนะผมไม่รู้คือหมัดอะไรมันชาร์จแล้วมันใหญ่หรือว่าเวลาต่อยมันสะใจดีนะทุกคนเออสำหรับ skill เนี้ยจะไปลองตบโดฟาดูนะครับทุกคนแต่เลือดกูมันฮิวช้าจังวะไอ้เชี่ยมาทุกคนกูไม่รอเลือดแม่งลดและไอสัตว์กูไม่ไหวแล้วเว้ยอยู่ไหนวะโดฟาไอ้เชี่ยมาให้กูชาร์จหมัดหมัดยักษ์หน่อยดิอ้าวมึงอยู่นั่นใช่ไหมไอสัตว์มามันได้เวลาลุยแล้วครับทุกคนกูชาร์จรอเลยและกูใส่ ตูมโอ้โหเชี่ยเลือดลดไหมเนี่ยอุ้ยเกือบตายเชี่ย โอ้ทีเดียวโดฟ้าเกือบตายอีกทีหนึ่งตายไหมเนี่ย ตายเข้าให้โอ้โหเชี่ยกูจะตายแทนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> เชี่ยเลยวะเนี่ยเมื่อกี้ผมต่อยไม่โดนเหรออืมหืม ควยลายนี่โอ้โห หมัดนี้แม่งโคตรแรงโอ้โหโดฟาตายไปรอบที่สองแล้วนะครับถึงนายจะกลับมาล้างตาฉันเนี่ยแต่มึงก็ชนะกูไม่ได้อยู่ดีเพราะกูคือราชาโจรสลัดนั่นเองโอ้โห โดฟาแม่งอ่อนจัดเลยครับทุกคนขนาดเลือดผมไม่เต็มนะเนี่ย โอ้ยมันมีหลอดเลือดคูซันว่ะคูซันมันอยู่แถวนี้เว้ยมา ไอสัตว์กูได้ประลองกับตัวตึงๆระดับพลเรือแล้วนะฮะทุกคนเออมันเป็นอดีตพลเรือป่ะไอคูซันเนี่ยมันอยู่ไหนวะครับทุกคนเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะ โอ้ นี่มันพี่ชายที่พลัดพรากไปตั้งแต่เด็กนี่ว่าโอ้สวัสดีซาโบ โอ้ไม่เจอกันนานเลยนะมึงจำกูได้ไหมเนี่ยใช่ไหมไม่มองหน้ากูเลย แล้วคุซันมันอยู่ไหนวะครับทุกคนผมเห็นตลอดมันเนี่ย เอ้ยแล้วนี่มีอะไรวะ มาตัวนี้มันจะมีแบบว่า มันคืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะครับทุกคนว่าคืออะไรเออยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะเอ้ยนี่ไงทุกคนผมเจอคุซันแล้ว นี่ โอ้อ๋อมันยังเป็นตัวดีอยู่นะครับทุกคนตอนนี้มันยังไม่ตีเรานะครับสำหรับคุซันโอ้เป็นร่างร่างปัจจุบันปะเนี่ย ไม่ใช่ร่างพลเรือนะครับทุกคนเป็นร่างปัจจุบันตอนที่แบบมาอยู่เออกูก็ไม่รู้ในเรื่องมาหรอกแต่ตอนนี้กูต้องไปนอนก่อนแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาสู้กับคูซันดูนะครับทุกคนตอนนี้เรามีฮาคิทุกอย่างแล้วนะเราสามารถตีผลสายโลเกียเข้าแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาสู้กับคูซันดูดูซิว่าคูซันจะโหดเท่าโดฟาหรือเปล่านะครับแล้วตอนนี้คือแบบ ไอ้นี่ผมหมดแล้วว่ะทุกคนพลังของเกียร์สี่อ่ะตอนนี้มันกลายเป็นลูฟี่ธรรมดาแล้วนะครับเฮ้ยทุกคนมันมี cooldown ผลปีศาจด้วยเหรอทำไมผมติด buff วะ เป็นแบบ buff ขุดช้าเนี่ยกูใช้พลังงานของผลปีศาจเยอะไปหรือว่าอย่างไรอันนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคน เนี่ย ชิบหายแล้วเราต้องรอ cooldown นะทุกคนอ๋อเพิ่งรู้เลยคือมันมีเวลาจำกัดด้วยนะครับทุกคนเวลาเราใช้ผลปีศาจนะครับเนี่ยมันจะมีหลอดส้มๆอยู่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็รอสักครู่หนึ่งก็แล้วกันเนาะ เราจะใช้เป็นเกียร์ซีเหมือนเดิมนะครับทุกคนผมขอใช้เป็นร่างเบลแมนก็แล้วกันนะผมผมชอบเบลแมนมากกว่านะครับทุกคนเออตัวมันใหญ่แล้วแบบไอ้หมัดโป้งๆอ่ะไอ้เชี่ยมันสะใจดีเว้ยครับทุกคนอ๋อมันมีเงื่อนไขการใช้ด้วยครับทุกคนคือเราต้อง มีฮาคิหมัดริวโอด้วยเหรอใช่ไหมผมก็เพิ่งรู้นะครับทุกคนสำหรับการใช้เออมันก็ต้องเคลือบฮาคิอยู่แล้วเนาะลูฟี่เกียร์สี่นะครับทุกคนมันก็ต้องแบบว่ามีฮาคิอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวมันจะแบบมีสีออกดำๆนะครับทุกคนโอเค เราต้อง มา ฮาคิราชันบวกกับหมัดริวโอสวยและใช้เกียร์สี่ไปเลย มาแล้วครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องเอา skill ออกมาก่อนนะครับทุกคนที่ผมจะใช้ผมจะใช้เป็นอันนี้และหนึ่งอัน ผมจะเอา skill ที่แบบว่ายังไม่เคยลองใช้มาใช้ดูนะอันนี้ก็น่าจะไม่เคยปะ เอาเป็น skill ท้ายๆเลยแล้วก็มีฝ่าเท้าเลยเนี่ยโอ้โห ทุกคนเห็นปะไอเชี่ยโดฟามันมาอีกแล้วไอเชี่ยมาบ่อยจังวะอ่ะผมจะใช้ skill ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่สู้กับโดฟานะคือสู้จนเบื่อแล้วมา เราจะมาวัดฝีมือกับคุซันดูก็แล้วกันนะครับทุกคนอดีตพลเรือเอกใช่ไหมมาเจอกูหน่อยแล้วกูเปิดก่อนเลยครับด้วยหมัดคองกันอยู่ไหนวะมา ชาร์จไปดิ คุซันโหดไหมเดี๋ยวเราจะรอดูคลิปนี้นี่แหละโอ้โหต่อยไปหนึ่งหมัดเชี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยคุซันมันแช่แข็งผมทุกคน โอ้ my gosh เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเชี่ยโอ้โห และโดฟามึงมาแจมมาทำเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเชี่ยคุซันโคตรโหดเลยทุกคน ควยอะไรอะฮะกูโดนแช่น้ำแข็งโอ้ my goodness ตอนนี้เรามาดูศึกเดือดระหว่างคุซันกับโดฟามิงโก้นะครับผมทุกคนฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมทุกคนมาใครแพ้กูซ้ำแค่นั้นแหละกูรอดูเลยอ่าแล้วดูเหมือนว่าจังหวะนี้โดฟามิงโก้จะโดนคุซันนะครับผมปล่อยน้ำแข็งใส่ฮะจังหวะนี้คุซันลอยขึ้นฟ้าเฮ้ยเชื่อแล้วปล่อยน้ำแข็งอย่างเท่อะ โอ้ถ้าเกิดมีสักวันหนึ่งที่เราได้เล่นเป็นคุซันนี่แม่งน่าจะมันนะโอ้โหปล่อยน้ำแข็งเคจัดเจ็ดเคเอาเลยครับทุกคนโอ้โห มีท่านี่ด้วยครับทุกคนมันคือมันคือท่าอะไรวะไอเอกเหรอที่มันจะแบบแช่น้ำแข็งรอบตัวหุ้ย ชิคเก้อย่างเท่คุซันเอาแล้วครับตอนนี้โดฟามิงโกใช้ผลได้สู้กับคุซันแล้วนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะโอ้โหโดนได้จิ้มคุซันโดนได้จิ้มแล้วจังหวะนี้ยังไงคุซันสวนปล่อยน้ำแข็งใส่แล้วยังไงตอนนี้เลือดทั้งคู่เท่าไหร่ไอ้เชี่ยแล้วกูเข้าไปโดนลูกหลงคุยเถอะเดี๋ยวกูตาย หาที่สังเกตอ่านี่ไงสามารถดูเลือดได้ในระยะไกลๆ ดูแบบว่าโดฟามิงโก้เนี่ยก็จะตายแล้วครับทุกคนแต่ว่าคุซันเลือดยังเต็มอยู่นะครับโอ้โห เชี่ยคุซันโหดจัดแล้วโดฟาใกล้ตายแล้วจังหวะนี้ยังไงคุซันแช่ทุกคนดูเลือดโดฟาดิเหลือนิดเดียวเองอะโอ้โหแล้วโดนแช่จังหวะนี้ผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะ เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โห โดฟามิงโก้โดคุซันเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้ ไอเชี่ยโดฟามิงโก้ยังตายง่ายๆอ่ะแบบนี้กูกูจะไหวกับคุซันไหมเนี่ยไม่ลองไม่รู้เว้ยเอาบัตรกูไปเด็ก อืมโอ้โหต่อยทีเดียวโอ้โหโอ้โหเชี่ยแล้วครับกูกำลังจะตายโอ้โหเลยกูเหลือหกโอ้โหคุซันยังโหดเดี๋ยวนะยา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 ชาร์จแล้วจังหวะนี้คุซันมาตูมอือหือโอ้ ไอ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการรับบทเป็นลูฟี่หนึ่งวันนั่นเองนะครับทุกคนโดยใช้ผลปีศาจฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะมั้งนะเออแต่ถ้าเป็นในช่วงแรกมันจะเรียกว่าผลโกมุโกมุเนาะโอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรจะรับบทใช้เป็นตัวอะไรก็รอดูกันแล้วกันนะทุกคนผมว่าอาจจะใช้เป็นแบบว่าพวก S คือเอาง่ายๆน่าจะใช้แบบว่าตัวที่ผมชอบก่อนนะครับทุกคนเออคือมันก็มันดีด้วยทุกคนแบบว่าเราจะได้ดูแบบว่าผลปีศาจนั้นๆเนี่ยมันมี skill อะไรบ้างเนาะเออ ในอนิเมะผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับทุกคนกูก็ดูเอาใน Minecraft นี่แหละเนาะทุกคนโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วผ้าคลุมกูพังไปเลยเหรอตั้งแต่สู้อะโอ้โหเชี่ยแม่งโหดจัดครับทุกคนคลิปนี้นัวกันจัดจนผ้าคลุมกูหายไปเลย